พ่อนั่งแล้วพ่อโอ้ยใจพ่อขึ้นพ่อครับขี่หลังหนูนะพ่อเอ้ยเออเป็นแต่สร้างจากเอ้ยลูกไส้ผู้ใดผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นพ่อขี่หลังหลาเลยจ้ะอุ้ยนั่งสวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญลายจ่อยนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะวันนี้ลูกไส้หาวค่ะหาวค่ะหาวเนี่ยอีพ่อกำลังทำความสะอาดนะครับพ่อครับหลาซอยนะครับประธานหลาซอยน้ำแน่หลาอยากซอย
บ่ต้องซอยเราเหยียบที่ซื่อๆนี่
<laughs> อุ้ยอุ้ยเครียดเครียดให้พ่ออุ้ยอุ้ยพ่อบ่อยซอยเครียดแห้ง
หมอนี่ไหม
<laughs>
หมอบ่ต้องซอย
น้อยๆเครียดให้พ่อพ่อบ่ให้ซอย <laughs> นางลงเออนางลงเออบ่ให้ซอยนางลงเออนางเต้งไว้เออนางเต้งไว้เลย <laughs> นางเต้งไว้เลยเออพ่อบ่ให้ซอยนางเต้งไว้เออเออว่าให้หลาซอยบ่เนาะเออลูกชายก็เรียนเหมือนเดิมนะคะเออดูดูรักรักเออ
ดึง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 
นี่ค่ะจะมีแต่พ่อเนี่ยขึ้นแบบนี้ได้แบบไม่โมโหไม่ไม่โวยวายนะถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่ได้นะ
เตืองเตือง
รักพ่อแรง
อ่ะเตืองกันลูกเตือง
<laughs> บ่อะ
เตืองกันเตืองอ่ะดึงดึง
<laughs> โอ้ยสีตาอยู่ไก่ขาหลังแต่สีตาเอ้ย
เอ๊ะดึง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 
ขึ้นเลยพี่ฟอร์มบอก
จ่าบูจ่าบูอ่ะอ่ะบูบะบูบะบู
อ่ะสูงบนด้วยวะสูงบนด้วยวะ
ไอ้ขึ้นตั้ง
<laughs> ยอมพ่อคนเดียวพ่ออีกแล้วพ่อถ้าบ่ทายกับบ่ขี่เด้อลูกชายอายโอ้ยยอมเลยค่ะ <laughs> หักพอแห้งนี่ว่านั่งลงให้พ่อขี่หลังเลยเนาะถ้าเป็นคนอื่นนี่ไม่ได้นะคะอย่างที่เห็นนะคะควันเขียวมาวันนั้นโอ้โหโมโหจนโอ้นั่นนั่นนั่นเอาอีกละเอาอีกละพ่อเอาอีกละเออรักพ่อครับรักพ่อครับอุ้ยนางพ่อพ่อพ่อ <laughs> โอ้ยจะเป็นเป็นตาสั่งเนาะโอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะอุ้ยพ่อพ่อนั่งแล้วพ่อโอ้ยใจพ่อขึ้นพ่อครับขี่หลังหนูนะพ่อเอ้ยเออเป็นตาสร้างจากเอ้ยลูกไส้ผู้ใดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพ่อขี่หลังหลาเลยจ้ะอุ้ยนั่งให้พ่อขึ้นเนี่ยโอ้ยเป็นตาสะอ้อนแท้ลูกชายค่ะหูคว่ำค่ะ
ดึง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 เออเออจำจำจำ
เห็นละพี่ฟอมพี่ฟอมอันพี่ฟอมไปเอากล้วยมาให้น้องเนี่ยเร็วเลยเนาะเร็วๆน้องคนเก่งถือกล้วยมาให้น้องกินเนี่ยเร็ว
อ่ะน้องต้นอ่ะเปืองอ่ะเจือง
เอามาได้ไหมไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องไอ้ยกมาได้ไหมยกมาเร็วยกมาให้น้องกินหน่อยเร็ว ไป ยกมาได้ <laughs> แบกเอาเครือใหญ่แห้ง นี่ค่ะ <laughs> คุณนะคุณนะ
ไม่มีที่จะเอามีดมา
หิวหิวหิวอยากกินอยากกิน
อย่าเล่นอย่าเล่น
ยางเอาเด้อลูกยางเอาเด้อ
ไม่มี
คุณนะคุณนะ อยากกินครับอยากกินกล้วยครับโอ้โห หัวซักหัวขวม อยากกินกล้วยครับอยากกินกล้วย ฮึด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 
เออ
โอ้ยเห็นพอ หามุมใหม่ก่อนที่พอโกงดาก
นี่ฟอง
บอมักเนาะคนอยากปิดเองเนาะ แสบครับแสบ แม่ได้กินขึ้นหลาบ่ อีแม่โยนไว้ทั้งข้าง ไว้ถ้ากินแม่ อย่าย่างหนีเด้อย่างหนีแม่กินบนนี้จากเด้อ นี่พ่อเอายามาให้กินด้วยนะคะ กินยาแก้มกันเนาะมันยังสิบ่เหนียดเนาะ มึงมึง ยำกล้วยแก้มตุลุอยู่ พ่อเอามาให้ตั้งหากข้าง ยังสิกินบ่ทันแม่ มีอ้อยครับมีอ้อยมาแล้ว อู้ ดีใจดีใจ ดีใจเห็นอ้อย <laughs> หากบ่เอาค่ะเอากล้วยก่อน กล้วยเหลือน้อยๆ
พี่กับปกติเลย ไม่กับฮะ
น่ะท่ายำอ้อย โอ้ โอ้โห แม่นางไปตัดอ้อยกับเบิดแล้วนะคะสวนที่ไปตัดก็หมดแล้วเนาะ อันนี้คือเสบียงยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ <laughs> เสบียงยามมื้อแลง เพื่อจะค่ำค่ะ เพื่อจะค่ำเพื่อจะมืด <laughs> ค่ำแล้วเนาะเพื่อสิมืดกะพอดีค่ะ เบิดกองค่ะ นี่เบิ่งคุณแม่เฮานี่อาการเริ่มดีละเพิ่นเพิ่นกินเพิ่นจะหักปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่แม่นอาการ เพิ่นอ่ะเขาเรียก บ่ทันดีก็จะบ่ยำเร็วปาน หยาดกันแล้วแม่กับลูก <laughs> นี่ทายหักอ่อยโอ้โห ก็ขอบคุณนะคะ ทุกความอ่าห่วงใยนะคะของที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีให้คุณแม่จันทิพย์นะคะ ทางอ่าไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือไม่ก็ทาง TikTok นะคะ ก็คุณแม่อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แผลที่ลิ้นก็หายแล้วนะคะ ก็อ่าเขาเรียกเจ็บเหงือกเจ็บฟันก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ นี่ มี มีแบบมีขู่แบบเครือๆเบาๆโอ้โห เก่งมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็คือ พ่อกับแม่นี่ก็จะใช้วิธีสอนแบบ เรื่อยๆนะคะ ไม่เร่งรีบเนาะน้องก็จะ น้องก็เลยมีความฉลาดมีความอ่า ไหวพริบดีอยู่ในตัวแล้ว น้องก็ สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยการ ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสอนหนังสือไปด้วยได้นะคะ แม่พ่อเบิร์ดกับแม่นางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้สอนอะไรมากมายนะคะ เอาแค่แบบเล็กๆน้อยๆขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ เพราะว่าน้องก็ยังอยู่กับคุณแม่นะคะ ยังอยู่กับคุณแม่จันทิพย์เนาะยังก็เลยแบบ ยังสอนแบบเต็มที่เต็มหลักสูตรไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอแหละรอโอกาสรอเวลาเหมาะๆแล้วก็น้องก็ยังกินนมแม่อยู่เนาะ พ่อกับแม่ก็เลยไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เร่งรีบนะคะ ต้องดูเขาเรียกอะไรวัยนี้ได้แล้ว แต่ต้องดูรูปร่างค่ะ ต้องดูรูปร่างน้องด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะอ่า ส่วนใหญ่ที่ที่แม่นางเห็นก็คือน้องๆช้างที่เอ่อเขาเขาแบบแยกจากแม่เข้าโรงเรียนส่วนใหญ่หุ่นก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะเอ่อเป็นนายแบบนางแบบซะส่วนใหญ่นะคะ น้อยนะคะที่จะแบบ มีรูปร่างเหมือนลูกชายเรานะคะ น้อยที่จะอ้วนท้วนสมบูรณ์เนาะ ก็เลยมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะไหนจะเครียดที่ไม่ได้อยู่กับแม่ไหนจะแบบ ต้องฝึกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะมันค่อนข้างที่จะ เรียกอะไรเซนซิทีฟในช้างเล็กๆนะคะ เราก็เลยไม่เร่งรีบนะคะก็เลยไปเรื่อยๆสบายๆ ดูทำดูทำ โอ้ยเอ็นดูในความแบบเฉลียวฉลาดของลูกชายมาก รู้ว่าต้องทำอะไรยังไง ดูค่ะ อีแม่กินแป๊บเดียวจะหมดละ กินยอดหญ้านะคะ ส่วนลำต้นนี่กองแอะแยะไว้อยู่ค่ะ นั่นไง <laughs> อีแม่ค่ะ พอ พอเริ่มดีขึ้นนี่กินเอากินเอานะคะคุณแม่ กินไม่ทันจริงๆค่ะ พ่อโยนให้ พ่อเบิร์ดโยนให้ตรงนี้ พ่อเบิร์ดบอกว่า อ่า แม่จะได้ไม่ แม่จะได้ไม่แย่งเนาะ แล้วทีเนี้ย ลูกชายเราก็คือหอบไปไว้ใกล้ๆแม่หมดเลยค่ะ ใครบอกว่าจ่อยไม่รักแม่นะคะ ไม่ใช่นะคะ จ่อยก็รักแม่นะคะ <laughs> เอ้ยเนาะ กินไม่ทันแม่ละ ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ